มีอะไรที่โผล่ไหมคะ
แล้วโผเป็นยังไงครับ
อ่า มีข่าวว่าปิดซองไปแล้วพี่ณวัฒน์จะมีอะไรให้ตื่นเต้นไหม
เด็กงง ที่มาที่ที่มาช้าเนี่ยคือปิดห้าคนแล้วก็ออกมาฮะ ที่นี่เป็นเป็นที่เป็นที่ที่พูดจริงใจที่สุดละ
ห้าคนที่บ้านนี่มีอะไรที่แบบเปลี่ยนแปลงไปหรือพี่โผ
โผเป็นยังไงครับ
หักปากกาเซียนไหมครับรอบนี้บอส
ค่ะปากกาเซียนบ้างไหมคะ
เออเพราะว่าหลายโผไง บางโผก็บอกคนนี้มงบางโผก็บอกคนนี้มงบางโผก็บอกคนนี้มงแน่ๆเออคนนี้ก็บางโผก็บอกคนนี้มีสิทธิ์มง เออก็เลยไม่รู้จะโผไหนแต่ปากกาเซียนมีหักไหม ก็ไม่รู้อะครับมันก็อาจจะมีบ้างเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
เลือกยากไหมคะห้าคนสุดท้าย
คน
เลือกยากครับเลือกยากเลือกยากเลือกยากสงสารน้องเอาจริงๆสงสารน้องโดยเฉพาะน้องแถวสองที่ตอนที่ตอนเข้ากองอ่ะตอนนี้มันมาออยู่แถวหนึ่งเยอะมาก นะฮะหลายคนอาจจะไปหลงว่าเฮ้ยแถวหนึ่งแถวหนึ่งคือแถวหนึ่งจริงๆตลอดเวลานะฮะแต่ว่า เราก็เข้าใจนะคนที่เป็นเบอร์รองที่วิ่งติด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 เนี่ยเขาพลังไม่เคยตกเลยมีฮะมีมี
พี่ณวัฒน์คะยัง
หรือเป็นสาเหตุที่เราอยากให้น้องกลับมาใหม่ใช่ไหม
ก็ทุกคนสามารถกลับมาใหม่ได้หมดต่อให้ไม่ได้เอ่อไม่ได้มงใหญ่นะครับคือกลับมาได้หมดรองหนึ่งก็ได้ครับรองหนึ่งก็กลับมาได้ นะฮะก็กลับมาได้ทุกคนแหละครับไม่ต้องเป็นห่วงครับเพราะว่านะฮะ ความพยายามไม่เคยทรยศใครแต่ต้องใช้เวลาหน่อยครับ
ห้าคนที่ปิดซองไป
<laughs> ครับ
มีม้ามืดขึ้นมาให้แบบช็อกคนดูบ้างไหมคะพี่ณวัฒน์
ให้แบบ ว้าวไหมครับ
เก็บไปลุ้นแล้วกันนะครับมันก็จะได้ไม่ต้องทำใจไว้แต่เนิ่นๆครับ <laughs> จริงๆมันก็ต้องมีบ้างมั้งครับ แล้วก็เดี๋ยวดูผลงานหน้างานด้วยถ้าเกิดใครล้มตุ่มก็ถือว่าดวงไม่ดี
คือ
นะก็ออกได้ครับ
อย่าง อย่างตัวเต็งอะค่ะปีนี้จะมีตุ้มบ้างไหมคะที่หลายๆคนแบบเขาเต็งแน่เลยอะไรเงี้ย
ตัวเต็งตามโพ
ก็ถ้าเต็งตามโผ
เขามีโอกาส
ก็บางคนเต็งๆก็ยังคงอยู่สบายๆอยู่บางคนนะฮะแต่ว่าบางคนก็ตุ้มๆต่อมๆหลายคนก็ เห็นคุยกันหลังบ้านว่าตอนแรกก็มั่นว่าอยู่ top ห้า ตอนนี้ทีมหลังบ้านก็ภาวนาขอให้เข้า top ห้าดีกว่า ก็มีก็มีครับเพราะว่าเนื่องจากคลื่นลูกใหม่ก็แรงมากแรงจริงๆครับแรงจริงๆต้องยอมรับนะฮะ
โค้งสุดท้ายมันมีอะไรหรือเปล่าคะพี่ณวัฒน์หลายๆคนก็แบบเอ๊ะหลังบ้านมีอะไรหรือเปล่า
ไม่มีครับ ตอนนี้ทำ ตอนนี้เราทำแต่โชว์ให้ออกมาดีที่สุดให้ถูกใจทุกๆคนส่วนผลการตัดสินผมว่ามันก็อาจจะ ถูกใจคน จำนวนหนึ่งมันอาจจะไม่ถูกใจคนอีกบางจำนวนเพราะมันคือการแข่งขันนะฮะก็ขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยด่าได้แต่อย่าด่าเยอะครับ
จะไม่มี
มันต้องถูกด่าแน่ๆอยู่แล้วร้อยเปอร์เซ็นต์เชื่อผมดิ
แปล แปลว่า บอสก็รับมือการถูกด่า
ก็ธรรมดาตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้สนใจอะไรเยอะอยู่แล้วทำงานอย่างเดียวคือโซเชียลอะไรที่มัน toxic ก็ตัดทิ้งอยู่แล้วครับ นะฮะ
วันนี้ค่ะคนที่จะมงค่ะพี่ณวัฒน์เขาต้องมีอะไรที่แบบเด่นระดับหนึ่งเลย
โอ้อันดับหนึ่งแหละครับถ้าเอาจริงๆแล้วอ่ะ มันก็ต้องเป็นคาริสมา ก็คือมีรัศมี มีความชายมีความน่าสนใจทางด้านการมองแล้วมันรู้สึกมัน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 มี คาริสมาจริงๆอย่างที่อย่างต่อไปก็คือ โชคชะตาของเขา นะฮะถ้าเกิดวันนี้เป็นวันที่ ผูกดวงแล้วโชคเขาดีจริงๆก็ทำให้เขาการเดินทางทุกย่างก้าวจากหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปจนถึงสี่ทุ่มเป็นการเดินทางที่ไม่มีอะไรสะดุด ไม่หกล้ม นะฮะไม่เซ ตอบคำถามด้วยความลื่นไหล นะครับ เก็บทุกโชว์ที่เราสอนได้หมด เท่านี้ก็มงแน่นอนครับ ไม่ต้องลุ้นเลยฮะแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลก็ อย่างที่บอกครับบางที ก็มีดวงเดสตินีผสมอยู่นะครับนะ
วันนี้ค่ะหลายคนก็รอ moment คนมอบมงค่ะพี่ณวัฒน์จะเป็นใคร
อ้าวโถเดี๋ยวก็รู้แล้วรอแป๊บหนึ่ง
อะไรเซอร์
เห็นบอกว่าจะมีอ่า
เขาบอกว่า
เออ เห็นบอกว่ามีเซอร์ไพรส์แบบสุด
เขาบอกว่าเซอร์ไพรส์แบบสุด
ไม่สุดไม่สุดไม่สุดไม่มี ไม่มีเล่นตลกขบขันไม่มีตีลกาไม่มีหย่อนลงมาไม่มีครับไม่มี
ไม่เซอร์ไพรส์คนที่มามอบไหม
อ๋อไม่ไม่ไม่จริงๆแล้วผมก็อยากเซอร์ไพรส์นะฮะแต่คนที่จะเซอร์ไพรส์อ่ะ เขาไม่พร้อม ก็ไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรก็เอาเป็นว่า สำคัญอยู่ที่คนมงละกันแต่คนที่มารอบก็ก็สมศักดิ์ศรีครับก็สมศักดิ์ศรีฮะ
ๆก่อนหน้านี้ใช่หรือเปล่าที่บอกเป็นพี่ปุ๊กกับพัชราค่ะพี่ณวัฒน์
ตอนต้นเป็นคุณปุ๊อภัสราจริงๆครับนะฮะได้คุยกันไว้นานแล้วแต่เผอิญว่า ด้วยสุขภาพของแกช่วงนี้แกไม่ค่อยดีจริงๆ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะก็เราเชิญแกสองสามอีเวนต์ละ แกก็รับปากแล้วก็ถึงเวลาก็ต้องเข้าใจแกนะบางแกก็อาจจะไม่พร้อมแล้วก็อาจจะไม่มั่นใจ แล้วก็อาจจะรู้สึก เออเออเขาเรียกว่าไม่สะดวก ลังเลอะไรอย่างเงี้ยเราเราก็เลยคิดว่าเอาเพื่อเราเคารพผู้ใหญ่อะไรที่ไม่สบายใจเราก็เข้าใจได้ เราก็ มีคนอื่นเติมขึ้นมา
ก็มาลุ้นว่าใครจะเป็นคนมอบใช่ไหม
อาลุ้นสิครับมันต้องสนุกสนุกให้อยู่กับ เอ็ม จี ไอ ครับ
อ่า
มาแล้วเราเข้าไปดูกันเถอะบรรยากาศข้างใน
อย่าง production วันนี้ค่ะวันนี้ทุกคนก็คือรอจึ้งแล้ว
อย่าง production นะคะบอส รอวีวา
เอาเป็นว่า production บ้านๆห้าบาทสิบบาทเดี๋ยวเข้าชมเลยนะ
ในนี้ทุ่มเพิ่ม ยี่สิบ ล้านอะไร
เออยี่สิบล้านเนี่ยจริงๆครับเฉพาะแสง
ค่ะ
แต่ว่าไม่ได้ใช้วันนี้วันเดียวนะ ยี่สิบล้านเนี่ยเฉลี่ยใช้มาตั้งแต่ National Costume Preliminary แล้วก็วันนี้ นะครับเพราะเราใส่ทั้งทั้งเบ้าเลยแต่ว่าทยอยใช้แต่วันนี้จะใช้ทั้งหมดพร้อมกันนะแต่ผมบอกเลยว่าบนเวทีในค่ำคืนนี้ จะมีบางอย่างที่คุณไม่เคยเห็น นะฮะแล้วคุณก็จะได้เห็นมัน นะครับแล้วคุณก็จะมีความสุขไปกับมัน นะฮะวินาทีแรกห้ามพลาดในการชมดังนั้นทุกคนจะต้องเข้าชมแกรนด์ทีวีตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาทีอย่าเข้าห้องน้ำอย่าไปตักข้าวอย่าไปรินน้ำ อดทนเข้าไว้ สิบเก้านาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งเซอร์ไพรส์มาเลย
เออ
เพราะเซอร์ไพรส์นี้ไม่มาการ การประกวดก็เกิดไม่ได้เหมือนกัน
แสดงว่าห้ามกระพริบตาเลยใช่ไหมคะพี่ณวัฒน์
ก็มันมาก่อนใครเขาอะครับ
อ่า
มันมาก่อนนางงามไม่ใช่กระพริบตาตอนไหนฮะจะมารอดูนางงามอย่างเดียวเดี๋ยวนางงามก็มาโอ้ไปแล้วไปแล้วล้านสองไปแล้ว
เอา
นะครับแล้วก็ ผมพยายามทำทุกอย่างให้แฟนนางงามมีความสุขนะครับ บอกได้เลยว่า เบรกสุดท้าย เป็นเบรกที่ สื่อมวลชนทุกท่าน นะฮะ แฟนนางงามทุกๆคน นะครับ เรารวมทั้งคุณบะด้วยนะฮะ
อะ
ถ้าคุณไม่ร้องไห้ แสดงว่าคุณไม่ใช่แฟนนางงาม
spoil หนักมาก
แล้วเรามาทดสอบกันว่าคุณร้องแล้วหรือยัง กับ Universe Thailand New Era เอาเริ่มร้องแล้วนะ
อ่ะเพราะ spoil หนัก
อ่ะฟังไว้นะจำไว้นะเมื่อถึงสามคนปั๊บ ตอบคำถามเสร็จปั๊บ ปิดเบรก เบรกต่อไปคือเบรกสุดท้าย เบรกนี้เป็นเบรก Memory เบรกสั้นๆแล้วจบเลย เบรกนี้คุณจะได้น้ำตา เสร็จแล้วคุณจะได้ตกใจ แล้วคุณจะช็อกเลย
คือห้ามพลาดแม้แต่วินาทีเดียว
ผมเป็นคนทารุณกรรมคนครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นไบโพล่าพร้อมกัน
อ่ะอยากให้พี่ณวัฒน์ฝาก ฝากล่วงหน้าเลยแล้วกัน
ก็ฝาก
นางงามมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์คนแรกของพี่ณวัฒน์อยากฝากอะไรถึงเขาคนนั้นคะ
ก็ ขอให้เป็นคนซื่อสัตย์ต่อตัวเองซื่อสัตย์ต่อองค์กร จากคำมั่นสัญญาที่มีอยู่นะในการทำงานร่วมกัน ยี่สิบสอง วันนะครับ สิ่งไหนที่สัญญาก็ขอให้เป็นแบบนั้นนะครับแล้วเราจะเซ็นสัญญาเท่าไหร่เราจะทำงานกันแบบใดก็เป็นแบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราเป็นองค์กรที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับเราไม่เคย ไม่ทำตามสัญญา นะครับคนที่ได้เป็น Miss Universe Thailand นะครับต้องปฏิบัติหน้าที่และอยู่ในสังกัดของเราค่อนข้างนานนะฮะแล้วก็เซ็นสัญญานานด้วยนะครับนะค่อนข้างนานนะฮะ
กี่ปีคะพี่ณวัฒน์
ผู้ชนะคนเดียวย้ำอีกทีนะครับ สาเหตุที่ผมให้รางวัลเพิ่มเนี่ยหลายคนบอกว่าเหมือนแกรนมันไม่เหมือนแกรนหรอกครับ นะเพราะเราอยู่กันมานานจนเราสงสารเด็กๆแล้วเรารู้สึกว่าเด็กก็สู้อ่ะ รู้ว่าข้างหน้ามันลำบากเหลือเกินนะตัวแม่เขาก็จะยืนบังจังก้าอยู่ขนาดนะเด็กเขาก็สู้ เมื่อสองวันที่แล้วผมก็เลยคิดว่าผมนั่งมองซ้อมเมื่อเข้าสิบคน คนที่เข้าห้า คนที่ไม่เข้าก็เลยใช้ตำแหน่งว่ารองอันดับสี่ทั้งห้าคน เราให้เงินอีกคนละห้าหมื่นเพิ่มเป็นเงินสดไปเลย และก็ให้สายสะพายโดยที่ไม่เซ็นสัญญา กลับบ้านเอาสายสะพายไปใช้ จะได้โกโก้จะได้ไปออกงานแล้วเงินห้าหมื่นไปกินโดยที่ไม่เกี่ยวข้องกับผมเลยเอาไปเลยฟรีๆผมให้แบบนี้คนก็ยังบอกว่าทำเหมือนแกรน ไม่เหมือนครับแกรนเซ็นสัญญาทุกตำแหน่งนะฮะ แล้วก็พอเข้าห้า เราประกาศเข้าสามคนสุดท้ายเหลือสองคนไม่ประกาศสองคนนั้นคือรองอันดับสามทั้งคู่ นะครับซึ่งได้เงินเยอะ นะครับแล้วที่เหลือถึงจะเป็นรองสองรองหนึ่งและ The Winner นะครับอันนี้คือสิ่งที่เราทำนะครับตำแหน่งรองเราเซ็นแค่ปีเดียว นะครับแต่ถ้าใครจะออกสัญญาก่อนเรายืนยันนะครับมีเหตุผลที่ดี รวมถึงจะมาประกวดใหม่ไม่ว่าจะเป็นแกรนด์หรือยูนิเวิร์สในปีนี้เลยในปีถัดไปเลยเนี่ย เราไม่ปรับอะไรอยู่แล้วล้านเปอร์เซ็นต์นะครับส่วนผู้ชนะ เซ็นสัญญา ทุกคนต้องเตรียมตัวไว้เลยนะในปีต่อๆไปนะฮะผู้ชนะจะต้องเซ็นสัญญาห้าปี นะครับ อยู่กับเราห้าปีแต่ถ้าได้เป็น Miss Universe สัญญาจะต่อโดยอัตโนมัติเป็นแปดปีเพราะว่าเราต้องให้หนึ่งปีเป็นของ Universe แล้วเราช่วยดูแลนะเพราะฉะนั้น ใครเป็น Miss Universe Thailand ก็สัญญาห้าปีนะครับแล้วก็ถ้าเป็น Miss Universe ชนะ สัญญาจะเป็นแปดปีครับจบข่าว พร้อมนะ นะเตรียมไว้เลยนะครับทุกคนเบรกสุดท้ายนะฮะ น้ำตา ถ้าใครไม่ร้องแสดงว่าคุณไม่ควรดูนางงามไปดูมวยไป
Audio Jungle.